ขอตัวเก่งๆ หน่อยสิวะ จะแน่จริงอ่ะ ฮะ สไปรักกันนะ ไม่มีทางหนีรอดหรอก ไอ้นรกเอ้ย เจอกัน คอยช่วยเธอไป ไม่งั้นแกจะโดน โอ้ย แกเข้าไป อย่า ใครสู้แก ใครสู้เลย อย่า นี่เข้าไป แกไม่ฟันฉันได้หรอก แค่สิ่งเศษเสี้ยวเท่านั้นแหละ โอ้ เผลอใช้อาวุธลับแห่งสะใภ้ ตายแน่แก อย่า โอ้ย ที่ต้องพูดเก่งกว่าแก แกไม่มีสิทธิ์ทางฉันได้หรอกนะ หุบปากมา เฮ้ย เอาไปกินนม ตึง แกเอาอะไรวะ อื้อหือ ถึงเวลา ตู้ กันนะ ฉันไม่สู้ไม่เป็นแก แกแล้ว แกต้องตายนะยันที โอ้ โคตรกระจอกเลยแหละ เจอกัน เฮ้อ คนที่ขาด เอ้ย นายเป็นอะไรเนี่ย ไปเหรอ เขาว่าฉันคนขี้ขาด แกไม่มีสิทธิ์รอดกับฉัน และฉันต้องชนะแก สิทธิ์อะไรที่จะมายุ่งกับฉันล่ะ เฮ้ย ฉันได้ฆ่าแกได้ แล้วว่านายต้องฆ่าฉัน ฉันชนะแกแล้ว แล้วนะ แกไม่มีสิทธิ์ชนะฉันได้หรอก ฉันนี่แหละมันเก่งกว่าแก นายเก่งเหรอ เจอพลังแขนข้า แกนั่นแหละ บอกไปซะ ไม่งั้นแกจะโดน เกิดอะไรขึ้น โอ้เกิดอะไรขึ้นเนี่ยหัวหน้าครับ เฮว่าจะเตรียมตัวยิงบอมบอมบอม สั่งได้เลย โอ้ จูจูจูคูปูจูอลูโบโซยู โอ้ยบ้าเอ้ยหัวหน้าครับเฮ้ยตายตายนอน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  งิงงิงงิงโอ้ยหัวตุกโต ฉันคือนกเหลี่ยม ฉันจะมากักฆ่าแกทั้งนั้นเลย โอ้ยตุกบ้า ทำอะไรวะ นายก็หุบปากไปสิ อย่าไปยุ่งกับแถวนี้ โจ้แก ไม่สลับกันได้หรอก พวกแกน่ะก็ไม่แก่คนธรรมดา เจอกันเมื่อไหร่เพื่อน ไอ้เจ้าบ้าไอ้พวกทรยศ ผู้จากการหนึ่งรัน จะมาทรยศทำไมไม่เป็นผู้จัดการ ใครจะไปยุ่งกับแกแล้วใครจะมาชนะกับแกฉันมีเพื่อนซีอยู่ แกนั่นแหละ เธอไม่มีสิทธิ์ชนะฉันได้ ตายต้องตาย น้อยไม่มีสิทธิ์ชนะฉันได้หรอกนะ นายจะต้องไปตายอย่างเดียวนั่นแหละ แกจะมีสิทธิ์ชนะฉันไม่ได้ แต่แกต้องจะแพ้กับฉัน จะบอกอย่าพูดบอกถ้านายพูดมากนายก็จะตายทันที นายไม่มีสิทธิ์ชนะฉันนายไม่มีสิทธิ์ชนะฉัน เจอกัน อย่าไฟกันเลยไง มาอยู่เลยคน ใครจะไปอยู่กับมึงอันนี้ดีกว่า ลาด้วยลาด้วยลาด้วยดิ โอ้